น้อยก็ตามไปตามน้อยนั่นนะจะไปว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลงนี่แหละคุณอย่างนี้ คุณตา
ครับสวัสดีครับท่านครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับสารสนเทศเพื่อชุมชนนะครับ ท่านครับวันนี้ ผมเดินทางมาที่วัดสันกว๊านนะครับบ้านสันกว๊านหมู่ที่แปดตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยานะครับท่านครับทุกฤดูกาลทุกปีนะฮะปลายฝนต้นหนาวในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนนี้นะครับ ทางภาคเหนือล้านนาของเรานะครับ จะมีประเพณี สืบสานกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วครับนั่นคือประเพณีทานสลากพัดนะครับทำบุญสลากพัดนะครับของทุกๆปีที่นี่นะฮะของชาวพุทธทุกชาวพุทธนะครับ ทางเหนือของเรานะครับ ก็จะมีประเพณีโดยเฉพาะประเพณีทานบุญสลากพัดนะครับ ซึ่งงานบุญนี้เป็นงานบุญที่มีการรวบรวมเครือญาติ ญาติญาติอยู่ที่ไหนก็มาชุมนุมกันนะครับเป็นเป็นประเพณีที่รวมเครือญาติด้วยกัน เมื่อมีการรวมตัวรวมเครือญาติก็จะมีเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสุราหรือว่าเหล้านะฮะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทำให้ชาวพุทธของเราเนี่ยนะครับ ก็ มีการ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันเยอะในช่วงงานบุญงาน กุศลของชาวพุทธนะครับ ดังนั้นนะครับที่นี่นะฮะที่บ้านสันกวานแห่งนี้นะครับ วันนี้ก็ผมจะพาท่านไปสัมผัส กับบรรยากาศของงานบุญสลากพัดที่ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ ก็คือเป็นงานบุญสลากพัดที่ปลอดเหล้าหรือปลอดสุรานั่นเองนะครับ
จังหวัดพะเยาได้ชื่อว่าอดีตเคยเป็นแชมป์มีนักดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สูงสุดระดับประเทศ นั่นก็หมายความว่าคนพะเยาดื่มเหล้ามากที่สุดนั่นเอง ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาเป็นตำบลต้นแบบในด้านการรณรงค์ลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดังเช่นชุมชนบ้านสันกว๊านหมู่ที่แปดตำบลบ้านตุ่น ได้รับการประกาศให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบระดับจังหวัด ในการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานี้ นำโดยท่านรัฐวุฒิชัยใจกล้า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นและทีมงาน ประกอบทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนที่สำคัญ และที่น่ายกย่องก็คือผู้นำเหล่านี้ยังปฏิบัติเป็นตัวอย่าง ต้นแบบในการลดละเลิกอีกด้วย
พ่อรวยแม่มาละสมส่วนตันหาเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบา
ครับผมนายรัฐวุฒิชัยใจกล้า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุน
ท ได้ตามเจ้ากรรมนายเวรอันว่ากองบุญอันนี้นาหมายมีศรัทธาปีน้องเจ้าได้มางานสลักกับพัดวัดสันกว้านแล้ว
ก็ได้ จัดกิจกรรม ส่งเสริมประเพณีงาน กินข้าวสลาก ปลอด แอลกอฮอล์ ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ได้เฮอตานยังอุทิศ
ของตำบลบ้านตุน
กุศลผลบุญทานอย่างนี้ไปหายังเทพ
ปีนี้ ได้มาจัดที่วัด สันกว้าน
ยาดาเจ้าตั้งหลายหมายมีโรคาภมเตวดา
ตำบลบ้านตุนอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา ซึ่ง ตั้งที่ประชุมคณะกรรมการ
อากาสะเทวดาถึงอินพรหมถึงกุมพันถึงจุดาวตั้งจตุโลก
ลด แก้ไขปัญหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของตำบล และก็ประชุม
บาลตั้งตั้งสี่ตั้งนางธรณี
ประจำเดือนขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุน
ตนทำบุญเป็นอันมากอันหลายตั้งเทวด
ได้มีการจัด
อันฮักษายังตนตัวของปีน้องศรัทธาตังเตวดา
กิจกรรม ส่งเสริม ประเพณีกินข้าวสลาก ในปีสองพัน
อันฮักษายา
ห้าร้อยห้าสิบเก้านี่
หอเฮือนคาร
หนึ่งวัดนะครับคือวัดสันกว้าน
วะพุทธศาสนาราโหนพคาตังเกา
ซึ่งที่ประชุมก็ได้มีมติส่งเสริมปีละวัด
ตั้งอริย
แต่เป็นการส่งเสริมประเพณีที่ดีงามเพราะว่า
เมตไตรเจ้าตนจักมาเกิดโปรดมนุษย์ชาติต่อไปลุนขอกุศลผลบุญอย่าได้คลาคลาดตั้งจัดเยื่อญาติกา
การที่ จัดให้มี การส่งเสริมการกิน
ตั้งภริยาสามีกาลูกเต้าตั้งผู้พระอุปัชฌาย์เจ้าตนบุญหลายตั้งมิตรแก้วสักหายเหลือแหล่เจ็ดเจนตระกูลเป็นเก้าเก้าเจนตระกูลเป็นแดน
การ ปลอด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็เพื่อที่จะ ให้ กิจกรรมประเพณีอันดีงามของ บรรพบุรุษที่ได้สร้างสรรค์ไว้ คืออยู่
แสนเจนตระกูลเป็นขนาดอันว่าสปะสตาอันมีอยู่ปื้นฟ้าเหนือนาแผ่นดินสัตสีตินสองตีน
คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็เป็น กิจกรรมที่ ทุกคน ได้ บุญได้กุศลอย่างจริงจัง
และหาตีนก็มีใดศรัทธาพี่น้องมากินมาตานงานสลากพัดวัดสันกว้าน่วันอาทิตย์ที่เก้าตุลาวันเดือนเกียนออกแปดค่ำได้สร้างไว้
เพราะว่า จะเห็นว่า การจัดกิจกรรม ตางๆบอกว่างานบุญงานวัดงานศพงานอย่างก็ดี ก็จะเอาเหล้านำหน้า
ขอจุได้มาเสวยกุศลผลบุญทานในวันนี้จุตนจุตัวสัตว์นั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีล
ตั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุนจึงได้ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรม ทำบุญข้าวสลากโดยการบ่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ี ตามดังวันภาษาบาลีนานเสลียมหวานโคศกได้กล่าวไว้ว่ายะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะ
ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะครับ เพราะว่า เป็นการสิ่งไหนที่มัน จะ ทำให้ประเพณีอันดีงาม
อิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปัตติตังตุมังคิปะเมวะมิจตุสัพเพเรตุสังกปาจันโทปนารโสยะถา
ที่มัน ได้ สูญ ได้เสื่อมเสียนั่นเขาก็ต้องยกเว้นนะครับละเว้นไปเพื่อที่จะให้ เหลือแต่กิจกรรมที่ดีงามประเพณี
มณีโชติระโสยถาสุขีติกายุโกภวะอภิวัตนาสีริสนิจังมุทาไกลๆได้
อันดีงามของ บรรพบุรุษได้คงอยู่สืบไปนะครับ
ครับวันนี้เป็นวันที่ทางวัดสันกวานได้จัดงานประเพณีมาเกากินข้าวสลากที่วัดสันกวานนะครับ
ตั้งใจร่วมและร่วมกัน ตามแยง นะครับแยงนี่ ผมไม่พี่น้องโตจักนะแยงที่เจ้านั่งนี่นะครับ
ก็โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับญาติสนิทมิตรสหายที่ได้ถึงแก่กรรมไปนะครับ
มา ไหว้ ยังวัดสันกว้าน สำหรับ
ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้เราได้เอากิจกรรมการรณรงค์ลดละเลิก
เป็นสถานที่แสดงพระสัทธรรมเทศนา
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามา
เวลาวันพระวันเจ้าวันศีลวันธรรมวันสำคัญ
ร่วมในกิจกรรมนี้โดย สืบเนื่องที่เขาต้องแยกจากนี้ก็เนื่องจากว่าในช่วงก่อนๆนั้นทางหมู่บ้านสันกวานของเขานั้นมีปัญหาในเรื่องของ
นะครับถ้ามีการแสดงธรรมเปิ้นก็จะได้เอาแยงเนี่ยแทนธรรมะ เนาะเอาแยงเนี่ยแทนธรรมะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
พ่อเหรียญแม่คำแปงสันกว้านแม่บุญปันใจกล้าพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานได้นำแยง
ค่อนข้างจะหนักนะครับค่อนข้างจะหนัก เพราะฉะนั้น บ่ว่าจะเป็น ชาวบ้านประสบกับปัญหาเรื่องของสุขภาพ
นะครับแทนเป็นธรรมะ
เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยตลอดจนถึงเรื่องการใช้จ่ายในการจัดการจัดงานต่างๆมันค่อนข้างหนักนะครับเราจึงได้ประกาศรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
สำหรับทุกเจ้าเทศธรรม สาธุ ครับโอ้ วันนี้ปีน้องม่วนนะกินก็ม่วนนะ
ซึ่งการรณรงค์ในช่วงแรกๆนั่นชาวบ้านก็เริ่มต่อต่อต้านเหมือนกันนะครับ แต่พอเราทำความเข้าใจชี้แจงต่างๆ
ปวดเสียหลายดอกตกกระเป๋าว่าพูดนะครับมาพี่มาพี่มาเลย
ชาวบ้านก็ เข้าใจนะครับเข้าใจ โดยเขาได้รณรงค์เรื่อง บอดบอกให้กินเขาก็บอกว่านะครับเพียงแต่ให้ชาวบ้านกินให้ถูกที่
จกกระเป๋า จักตัวละ เพราะว่าจะสร้างความดีอย่างคนว่า
กินให้ถูก
จงตั้งใจทำวันนี้ให้ดีก่อนอย่าอาวรณ์ถึงพรุ่งนี้หรือวันไหนหากวันนี้ดีได้ตามตั้งใจวันต่อไปจงมั่นใจวันต่อไปต้องได้ด
กินให้ถูกที่กินให้ถูกกาลเทศะ กินให้ถูกกฎหมายนะครับ โดยเขาใจการมีกระบวนส่วนรวมของชุมชนเขามาดำเนินการครั้งนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้สิ่งที่เขาดำเนินไดุ้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็คืองานศพ
ีสาธ เนาะ
นะครับ งานศพนี่เขาสามารถดำเนินการได้ปลอดปลอดเหล้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็งานบุญต่างๆ
ครับ อันนี้มันได้บุญได้กุศลได้เพิ่มได้เติมได้เสริมไว้เปิ้นว่าบุญเดินเสริมส่งหรือได้ดีบุญยิ่งทำยิ่งทวีเพิ่มพริ้ง
อย่างเช่นวันนี้นะครับงานทำบุญสลากนี่เขากล้ารับประกันได้เลยว่า จะมีการปลอดแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
บุญยิ่งมากยิ่งมีความสุขบุญยิ่งมากก็พิชิตเขาเงาโตนนะครับ
ซึ่งหลังจากเขาได้ดำเนินการรณรงค์เสร็จ ปัจจุบันนี้การจัดงานจัดงานต่างๆ
นายสิริพงษ์นางสมหวังหล่อวงการได้หาพลสมนึก
ชาวบ้านจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่าย ท่านี้ที่ว่า
แอ
คนต๋ายขายคนเป็นนี่จะบ่มีนะครับ แล้วก็ปัญหาด้านสุขภาพก็บ่มีเกี่ยวกับชาวบ้านนะครับ อู้ง่ายๆ ขี้เหล้าหลวงในบ้านสันกว๊านเฮานั้นบ่มีนะครับ แล้วก็ปัญหาด้าน
ครับ
การเจ็บไข้ได้ป่วย อันเนื่องมาจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ก็บ่มีนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราดำเนินการช่วงเข้าพรรษาเสร็จแล้ว หลังจากเข้าพรรษาแล้วเราก็จะจัดงานงานหนึ่งนั่นก็คืองาน
ในวัดสันกวาน
ออกพรรษาลาเหล้านะครับ อันนี้ก็คิดว่าจะดำเนินการให้พี่น้องได้จนเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ หวังว่าสุขภาพพี่น้องชาวบ้านสันกว๊านเขาคงจะประสบผลสำเร็จแล้วก็ดีขึ้นครับ
พอลุกเนี่ยมาครับ
อ๋อ ลูกบ้านตุงกิวหมู่สิบตำบลตุนเนี่ย
อ๋อ มาร่วมทำบุญแล้วครับ
ครับร่วมทำบุญเพราะว่าบ้านสันกว๊านก็ตุงกิวนี่บ้านปีบ้านนอกโรงเรียนก็อยู่บ้านสันกว๊านตุงกิว
อ๋อ
โอปาสุสานก็อยู่บ้านสันกว๊านตุงกิว
ครับครับครับ
ที่เดียวกัน
อ๋อ แล้วก็อันวันนี้เตรียมอ่าอยากไป
อ๋อเตรียมสังฆทาน
เตรียมสังฆทาน
ครับที่จะไปตานห่วมงานสลากพัดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ถ้าบ้านตุงกิวกินกับบ้านสันกว๊านก็ไปห่วมเป็นศรัทธาเดียวกันก็ว่าได้
อ๋อ
สมาชิกอย่างก็ร่วมกัน
อ๋อ ร่วมกันแล้วครับ
<laughs> ร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะ
อ๋อ อ๋อ แล้วประเดี๋ยวงานงานบุญบ้านเฮาเปิ้นมีการลดละเลิกเอ่อเหล้ามากะฮะ
ลดละเลิกเหล้าครับ
เป็นได้บ่ฮะได้ผลก่อ
นัก ได้ผล
ลดขึ้นกับเปรียบเทียบกับแต่ก่อนนี่เป็นได้พ้อง
โอ้ห่างกันยังฟ้ากับดินเนาะ
อ๋อแล้วเราฟังว่าห่างกันจะได้แต่ก่อนเป็นจะได้เดือนเป็นจะได้
โอ้แต่ก่อนนี่มันกินเหล้าสำมะเลเทเมา
ครับ
แห่ขวดตานกำขวดเหล้าเข้าในวัดประเดียวแบบนี้
เอ่องานบุญสลากพัดวันนี้นี่ทำโคตานถวายอาตานไปหาคนตายจะได้พ้องนี่
เพราะว่าตานจะไปหาคนที่ล่วงลับไปก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปนั่นนี่เป็นกันใหญ่บนห้องนะครับตานหาญาติกันใหญ่แต่เป็นเส้นปล่อยนะครับนี่นะ
ครับ
ครับเส้นนี่ปล่อยเส้นปล่อยอย่าไปโดนวัดไหนกันสุดแล้วแต่ครับเข้าวัดไหนก็ได้ไปเลยครับ
อืม ทุกทุกคนเลยจะต้องทำอีกก่อน
มีครับมีเป็นบางบางคนเรียนบางคนเรียนก็เป็นก๋วยก๋วยมาได้เนี่ยก๋วยน้อยๆมาได้เนี่ยก็ได้
ขวดเล็กๆนะ
ครับครับครับ
ขวดเล็กๆนี่ก็ถวายทานให้กับ
ถวายทานไปทั่วไป
ไปทั่วไป
ทั่วไปเลยครับ
เจาะจงเอาว่าตั้งทานให้ไปไป
ก็ต้องมี
ขวดเล็กอ่ะ
ครับต้องเจาะจงให้เดี๋ยวจานให้ญาติคนนั้นคนนี้แหละครับเป็นเส้นปล่อยหมดครับเส้นมาได้เก็บไว้ในวัดวัดใดที่มาฮับตานเดี๋ยวได้ได้ไปก็ได้ไปเลย
อ๋อ อ๋อครับครับแล้วก็แบบแบบแบบขวดทานแบบใหญ่นี่แล้วแต่คนเรือนจะทำแหละครับ
ครับ เอาแล้วแต่คนเลี้ยงจะทำความที่ทำไว้ตานหาพ่อหาแม่อย่างนี้นะครับ
อ๋ออย่างของของพี่นี่ตามไปหาไผ่พอครับ
ครับครับผม ที่ตานหาพ่อหาแม่ที่หลวงรับไปกับญาติพี่น้องที่หลวงรับไปนะครับที่ว่าเป็นมีพระคุณต่อเฮาเนาะ
อืม
พอเพิ่นเหมือนนั้นเตี่ยได้ตานเตี่ยหนึ่งนี่นะปีได้ตานเตี่ยหลายปีได้ตานเตี่ยหนึ่งมีพ่อแม่พ่อพ่ออุ้ยทวด
มีมีมีไผ่พง มีพ่อแม่เรา อ๋อบอกเก็บอยู่อ่า
พ่อพ่อทวดแม่ทวดนี่นะครับ
อืมอันรถเราในงานประเพณีต่างๆเดี๋ยวนี้บรรเทาดีขึ้นเหรอครับ
เออดีขึ้นมาครับเพราะว่ามันมันเป็นหมู่บ้านต้นแบบนะครับเนาะ
ครับ
เพราะละเลิกเหล้านี่มันก็คือถ้าเป็นว่างานบุญก็มามีครับงานเหล้าไม่ใครมีเหล้าแล้วครับเดี๋ยวนี้นะ
อืมมีพ่องแต่บ่บ่หมด
ลด มันก็มีเป็นบางนี่นะ ที่มันก็บ่มีเป็นบางครั้งมันนักครับ บ่มีก้อนละ แต่ก่อนนี่เรานัก บ่าเดี๋ยวนี้ลดไปนักอะ
แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแต่ก่อนนี่ดีขึ้นมากเลย
ดีมากเลย มากมากครับ
มัน
ประหยัด ประหยัดนักอะ เดี๋ยวนี้
ยังคือประหยัดตัว
ครับผม
แล้วก็ปัญหาอื่นๆก็ลด
ลดไปนักครับ
แต่ก่อนนี่
เด็กละอ่อนก็บ่มี นั้นฉันเล่าตานก็คือตานไปเลยครับ
ครับ
คือว่าเป็นงานบุญนะครับเนาะ
ครับ ครับ ทางผู้นำเปิ้นก็ทำเป็นต้นแบบล่ะ
ต้นแบบครับผม อย่างผมนะครับ ต้นแบบ
โอ้ ท่านก็บ่มีบ่แตะ
บ่ครับ
กำนัน
บ่แตะเลย ก่อนนี้
กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายก
นายก ไป บ่กินกันแล้วครับ เดี๋ยวนี้เลิกกันแล้วครับ ผู้นำเป็นตัวอย่าง <laughs> ก่อนเป็นบ้านต้นแบบนะครับ
สุขภาพก็ดี
ดีครับ ดีมากเลย
โอ้ แล้วญาติพี่น้องตี้มารวม ญาติรวมอย่างก็แบบว่าจะใดก็บ่ได้
กินเหล้ากินยากัน มันก็ธรรมดาครับ มาก็ตั้งข้าวตั้งน้ำกินกันเหียเนาะ กินกัน
ก็มีนิดๆ
มี มี นั่น
แต่บ่เหมือนแต่ก่อน
แต่ก่อน แต่ก่อน
แต่ก่อนนี่หัวละน้ำ
หัวละน้ำครับ ขนาดวันนี้ยังว่าขอตานขอเดินยังบ่ใครสนใจเลยนะ เจ้านะ วันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างไปเลยนะครับ
ครับ เมื่ออู้ถึงวิธีการการจัดส่งเสริมงานประเพณีกิ๋นข้าวสลากของตำบลบ้านตุ่นในปีนี้นั่น ตี้จัดตี้วัดสันกว๊าน การนำเอาเส้น เอาสำรับ เอาก๋วยมา มาร่วมงานประเพณีตรงนี้ก็จะมีศรัทธาหลักก็คือศรัทธาเก๊า ก็คือศรัทธาวัดสันกว๊าน ซึ่งจะมีทุกครัวเรือนนะครับ ก็แล้วก็จะมีหมู่บ้านปี้น้องบ้านศรัทธาวัดสันจ๊างหินนะครับ แล้วก็มาร่วมกั๋นทั้งบ้านเลย ศรัทธาวัดตุงกิ่วก็มาร่วมตึงบ้านนะครับ สำหรับบ้านตุ่นใต้ก็จะมาร่วมอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ สำรับนะครับ อันนี้ก็เป๋นก๋าน คล้ายว่ามาร่วมกั๋นนะครับ ต่อไปปี๋หน้า ถ้าหากว่าวัดบ้านสันจ๊างหิน วัดบ้านตุงกิ่วกิ๋นแหมนะครับ ตางวัดตุ่นใต้กิ๋น แล้วก็ตางวัดศรัทธาวัดสันกว๊านก็จะไปร่วมทุกวัดนะครับ ตี้เปิ้นได้มาร่วมเฮาไว้ก่อน คล้ายเหมือนกับว่าเป๋นก๋านเอามื้อกั๋นไว้นะครับ อันนี้ก็เพื่อจุดประสงค์ก็เพื่อตี้จะหื้อมีเส้นก๋วยข้าวสลากเนี่ย ถวายตานหื้อกับตุ๊เจ้าตี้มาร่วม มา มา มางานบุญกิ๋นข้าวสลากเนี่ย ได้ฮับเส้นกั๋นหื้อนักขึ้นนะครับ
ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ วันนี้นะฮะ เป๋นวันสำคัญ ตี้พ่อแม่พี่น้องได้มาร่วมและรวมกั๋นอยู่ลานบุญพุทธบาทข่วงแก้ว จาวบ้านล้านนาเฮาเปิ้นฮ้องว่าประเพณีแบบเก่าของโบราณล้านนา ตี้สืบสานกั๋นมานะครับ และในปี๋นี้ตำบลบ้านตุ่นก็มีหนึ่งวัด คือวัดสันกว๊านนะครับ ตี้ได้จัดงานประเพณีนี้ขึ้นมา วันนี้ถือว่าเป๋นวันสำคัญยิ่งของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตี้ได้มากิ๋นมาตานงานสลากพัด เพื่อเฮาจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหื้อกับผู้มีพระคุณ เป๋นต้นว่า บิดามารดา ครูบาอาจ๋ารย์ ญาติโกโหติกา นะฮะ ตลอดจนถึงเพื่อผายบุญหื้อเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา เทวบุตรเทวดาตี้ฮักสมรักษายังตนตั๋วนะครับ วันนี้เป๋นวันดีศรีสุภาพมังคละชัยยะอันประเสริฐ เป๋นวันล้ำเลิศตี้ของวันและยามตังหลายนะครับ วัดสันกว๊านได้กำหนดไว้ว่าวันนี้วันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เป็นไงบ้างครับท่านครับ ก็เราก็ประจักษ์ด้วยสายตาด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้บุญสลากพัดของ วัดสันกว๊านที่นี่นะครับ ปลอดสุราหรือปลอดเหล้าจริงๆ นะครับ ต้องขอยกนิ้วและชมเชยให้กับผู้บริหารของตำบลนะครับ ท่านนายกรัฐวุฒิชัย ใจกล้า นายก อบต. ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับ ท่านกำนันนะฮะ ที่ร่วมไม้ร่วมมือกันจับมือกันเพื่อรณรงค์ลดละเลิกอบายมุข โดยเฉพาะงานบุญงานกุศลต่างๆ นะฮะ ดังที่ท่านเห็นประจักษ์ด้วยสายตาวันนี้ว่างานบุญสลากพัดของบ้านสันกว๊าน หรือวัดสันกว๊านแห่งนี้ ปลอดสุราปลอดเหล้าจริงๆ ครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์ สารสนเทศเพื่อชุมชนนะครับ รายงานจากวัดสันกว๊าน ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยาครับ
และก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน ตลอดจนถึงสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่าน ส่วนตำบล และคณะผู้บริหารทุกท่าน ด้วยความเคารพ สาธุ มานะครับ วัดตี้สาม วันนี้วัดห้วยหม้อ ทำบุญร่วมกันวันนี้ตี้วัดสันกว๊าน วันนี้ได้ใส่ใจใหญ่วันนี้พระ เฮามาดูนะครับ ฟังดนตรีเสียง ตานแล้วเครื่องครัว ตานไปมีหลายหลากข้อนะครับ บางท่านบางคนก็ มาติ๊กๆ ก็พอได้สองหมื่นปลายละ แม่บ้านจิ้มยั่วจิ้มยั่วเอาละ วันนี้แม่บ้าน